เหล่าสาวก Honda Civic ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อก Honda Civic ที่เพชรยนต์นะ มีเริ่มตั้งแต่นะคะ Civic FB FC แล้วก็ FE นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 5,000 เท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงาน ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49% เท่านั้น สนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคย วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย การันตีโครงสร้างตัวถังนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49% เท่านั้น วันนี้ตักพาพี่มาอัปเดตนะคะ สาวก Honda Civic ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะ มีตั้งแต่โฉม FB นะคะโฉมตามหา ไปจนถึงโฉมคันนี้เลยนะคะโฉมล่าสุด FE โฉมชนป้ายแดงนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะคะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์ให้เลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตร ซ่อมศูนย์ทุกคันเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาดู โครงสร้างบอดี้ภายนอกภายใน ราคาไม่เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่ร้าน มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลย มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตนะคะไล่ไปตั้งแต่ตัวเริ่มแรกเลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดไปจนถึงตัว FB ของเรานะ มาเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะ 1.5 ตัว Turbo EL คันนี้นะ เป็นรถปี 2022 ที่เราเรียกกันว่าโฉม FE นั่นเอง ราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ คันนี้ปี 22 ไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 12,000 เท่านั้น คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่คร่าวๆ 12,000 นะคะ รูปโฉมของเขานะคะ เรียบหรูดูดีพรีเมียมนะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ คันนี้ได้สีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีนะ แม็กอลอย two-tone นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบนะคะ บอดี้ด้านในของเขานะ เป็นเบาะหนังสีเบจมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกด้านข้าง พับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ที่ข้างกระจก ระบบกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะ cruise control มีมาให้ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้แล้ว หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้แบบ CVT เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮออโต้นะคะเบาะแน่นๆ ตึงๆนะคะ ปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคันนี้สวยสภาพดีนะคะ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านในนะเป็นสีเบจนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ กระจกเป็นปรับออโต้บานคู่หน้า สร้างตัวถังเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะ ตะคงตะเข็บต่างๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยพรีเมียมหรูหราดูดีนะคะ ใครเป็นสาวกซีวิกต้องไม่พลาดเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของเขานะคะ เบาะแน่นๆตึงๆ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ โครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีนะสำหรับคันนี้นะคะ 1.5 เป็นเครื่องเทอร์โบแล้วนะคะ 1.5 ตัวเทอร์โบ EL นะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าทำมาสวยนะคะทำมาสวยเลย ไมล์เพียง 40,000 เท่านั้น กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้แล้วนะคะ ด้านท้ายรถกว้างขวางแบบนี้นะคะ ใส่สัมภาระกระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบบอกเลยว่าสบายๆนะคะ ในส่วนของด้านล่างที่เก็บยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ เครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะ โครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ บอดี้เดิมๆจากศูนย์ นะคะ บอดี้เดิมๆจากศูนย์เลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆนะจ๊ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้กันเลยนะ ออปชั่นฟังก์ชันใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้โฉมนี้โฉมชนป้ายแดงไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ มาต่อกันที่โฉมถัดมาเลยนะคะส่งคันนี้เป็นโฉม FC นะ FC ก็บอกเลยว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี 2019 นะคะ เป็นโฉมที่ขายดี ตั้งแต่ตัว E EL Turbo Turbo RS นะคะ ตอนนี้เรามีมาให้เลือกถึง 2 รุ่นนะสำหรับคันแรกเป็น Civic นะคะ 1.8 ตัว E นะคะ สีเทาดำคันนี้จะเป็น 1.8 ตัว EL นั่นเองนะคะตั๊กขอเริ่มที่คันตัว EL กันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะ Honda Civic นะคะ 1.8 ตัว EL คันนี้รถปี 2019 นะคะ รถปี 2019 ราคา 569,000 บาท คันนี้มาประมาณ 92,000 นะคะ คันนี้เรทผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 9,000 ไปปลายถึง 10,000 บาทนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ มีประวัติใช้บัตรเครดิตเกิน 1 ปีผ่อนดีผ่อนตรง ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ยื่นทำสัญญาอนุมัติขอวงเงินนะคะ รับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะโฉมนี้บอกเลยว่าขายดีนะคะ กระจังหน้าสวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ เดทง daytime running light มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้บอดี้ข้างนอกนะคะ สีเทาดำหรือสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะคะ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงให้ดูนะคะ บอดี้สวยเดิม ได้รับกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะแม็กของเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะคะแม็กของเขาจะเป็นสีนี้นะโฉม EL นะคะเป็นสีรมดำแบบนี้นะคะแม็กขอบขนาด 16 นิ้วช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะสำหรับคันนี้นะคะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยด้านข้างนะ Honda Lane Watch มาให้ด้วยด้านข้าง มีกล้องมุมอับสายตาด้านซ้ายมาให้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้ขายดีนะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ คันนี้อยู่ที่ประมาณ 970,000นะ 974,000 กันเลยทีเดียวนะสำหรับโฉม EL ของเราคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบเป็น Engine Start มาให้แล้วนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ด้านในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ใบ ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction cruise control มีมาให้ครบ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ด้านในทำมาดีไซน์ เรียบหรูดูดีกันเลยทีเดียวนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ด้านในใหม่กริบนะ ปีกบงปีกเบาะนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะตัวนี้ แผงประตูด้านข้างนะคะ บุด้วยหนังนะ เป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีขยับขันไขนะคะ หัวนงหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมคันนี้ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งนะคะ สวยคุ้มค่าราคานะคะ เรียบหรูดูดีราคาลดลงไปเนี่ยประมาณ 400,000แล้วนะคะ ราคาลดลงไปเกือบ 50% แล้วนะ เบาะด้านหลังเบาะหนังนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ ด้านในสวยกิฟนะ ทางร้านมีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ body ของเขาสวยนะ ไฟด้านท้ายของเขาเป็นเอกลักษณ์เลย ตัวนี้คล้ายๆตัว C นะ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C เป็น LED มาให้แล้วนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบสำหรับคันนี้ ใครอยากได้ ตัวสปอยเลอร์ RS เดี๋ยวตักแถมให้นะคะ คันนี้ใครอยากได้ตัวสปอยเลอร์ RS เดี๋ยวตักแถมให้เลย ด้านในกว้างขวางนะคะ ใส่สัมภาระอะไรได้เยอะนะ กระเป๋าเดินทาง 2 ใบสบายๆ ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ไม่ลงไม่แรง เครื่องมือมีมาให้ครบ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ ได้รถสวยสภาพดีไปใช้อย่างแน่นอนนะ แต่ถ้าใครอยากประหยัด budget ลงอีกหน่อย ตักขอแนะนำสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยโฉม FC เหมือนกันนะคะ คันนี้ Honda Civic 1.8 ตัว E รถปี 2019 ไมล์ 90,000 กิโลเมตร ราคา 529,000 บาทนะคะโฉมนี้ตัว E ตัวเริ่มให้อะไรมาบ้าง ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 870,000นะคะคันนี้ 870,000นะ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างนะกระจกพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ข้างกระจก กระจังด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะโฉมด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะคะล้อแม็กที่แตกต่าง ตัวนี้เป็นแม็กปัดเงา two-tone นะคะดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังนะช่วงล่างเหมือนกันนะคะโครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะคะสวยเรียบหรูดูดีนะคะเหลี่ยมสันคม body ชัดเจนนะบอกเลยว่าคันนี้ก็สวยสภาพดีไม่แพ้กันเครื่อง 1.8 บอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะคะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งหมดเนาะ body ด้านในของเขาตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้า ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะเบาะผ้าก็ ต้องใส่ใจเรื่องการทำความสะอาดนิดนึงเนาะแต่ว่าระบายความร้อนได้ดีข้อดีของเขาพวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control นะคะที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลามีมาให้นะคะหน้าจอตรงกลางนะคะ touch screen ไม่ได้เนาะแต่มีกล้องถอยหลังมาให้จอจะเล็กกว่าตัว EL นิดหนึ่งนะคะโครงสร้างต่างๆเดิมถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะทั้งหมด6ใบเหมือนกันเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมๆให้เลยนะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะออปชั่นใส่มาจัดเต็มนะ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังนะคะเบาะผ้ามีที่วางแก้ววางแขนให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นพรมกระดุมใส่มาให้รอบคันเลยนะทุกคันสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขถังสามารถเอาไปเช็คได้เลยนะคะในส่วนของด้านท้ายตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะบอกเลยว่าสวยนะคะไฟท้ายก็เป็นตัว C เหมือนกันเป็น LED เหมือนกันนะคะตัวนี้มีติดเซ็นเซอร์มาให้เพิ่มมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ body ด้านในความกว้างขวางเหมือนกันเลยนะคะ ด้านในกว้างขวางแบบนี้นะคะยางอะไหล่เครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีมาให้ครบนะคะคันด้านในเดิมๆโครงสร้างเดิมนะคะใครที่กำลังมองหาอยากได้รถเก๋งผ่อนถูกคันนี้ตักลืมบอกเรทผ่อนไป529คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นนะคะรวมทุกอย่างแล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 ต้นรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนะแต่ว่าคันนี้ยังไม่มี Honda Lane Watch มาให้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะเดิมๆถูกใจพี่ๆอย่างแน่นอนนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันบอกเลยว่าโฉมนี้โฉมตามหานะคะเอกในร้านกันแล้วสำหรับคันนี้นะโฉม FB ของเรานะคะกับ Honda Civic 1.8 ตัว E คันนี้เป็นรถปี 2012-13 นะสีดำเงาๆแบบนี้นะคะไฟหน้าบอกเลยว่าเนียนกิฟนะคะไม่มีร่องรอยการแตกนะคะลักยงลักยิ้มนะโฟงฝ้าน้ำไม่มีเข้านะคะตัวนี้เป็นปี 2012-13 ราคาตั้งขาย 289,000 บาทนะคะคันนี้ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 นะคะแต่ตักแจ้งไว้ก่อนว่ารถปีลึกดอกเบี้ยจะค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะคะรถปีลึกดอกเบี้ยจะค่อนข้างสูงแต่ถ้าพี่ๆอยากได้นะซื้อสดราคานี้เอาไปเลย 280,000 ตักขายให้เลยนะ280,000 นะคะถ้าซื้อสดนะคะเอาราคานี้ไปเลยนะคะโครงสร้าง body เดิมๆนะคะไฟตอนหมอกคู่หน้านะคะมีมาให้พร้อมไฟหน้าสวยๆใสๆนะคะโคมลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมคันนี้ไมล์เพียง 138,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ 138,000 กิโลเมตรนะไม่มีกลับไม่มีกรอนะคะ สวยๆนะคะล้อแม็กของเขานะคะ เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ สีโครเมียมเดิมจากโรงงานนะคะดิสเบรกคู่หน้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคันนี้ 289,000 บาทนะคะ ด้านในของเขาได้พวงมาลัย multifunction มาแล้ว cruise control มีมาให้นะคะ ตรงกลางเป็นวิทยุนะ แอร์เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนนะคะ เบาะหนังแน่นๆเดิมๆนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะ เบาะหนังแน่นๆเดิมๆปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ คอนโซลด้านในนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายนะ โครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ใครอยากได้ตัวนี้ไปเป็นตัวเก่าตัวเก็บไปเป็นตัวแต่งนะคะ บอกเลยว่าสวย มีคันเดียวในร้านแล้วนะคะโฉมตามหาสำหรับคันนี้ Honda Civic 1.8 ตัว E นะคะคันนี้ 1.8 ตัว E นะ เบาะหนังของเขานะคะ เราก็เก็บให้ประมาณนึงเลยนะคะพี่ๆเอาไปใช้ได้อีกยาวๆนะ ด้านในใหม่กริบนะคะ ด้านในใหม่กริบนะที่วางกงวางแก้วนะคะ เท้าโคงเท้าแขนมีมาให้ครบ หัวน็อตไม่มีขยับคันไขนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ สวยสภาพดีนะคะ ตัวรถบอดี้สวยสภาพดีนะคะ ได้สีดำด้วยนะคะ ไล่มาในส่วนท้ายรถตัวนี้นะคะ ไฟท้ายสวยมากโฉมที่ตักบอกเลยว่าไฟท้ายสวยนะพี่ดูมันจะเป็นทรงเหลี่ยม เวลาเบรกหรือเวลาวิ่งกลางคืนนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ iVTEC กล้องถอยหลังนะคะ ตรงนี้ลูกค้าติดมาเพิ่มนะ จริงๆไม่มี แต่พี่ๆไปติดจอเพิ่มได้นะคะ สามารถไปใส่จอเพิ่มได้เลย หรือว่ามาดูรถที่นี่นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวตักลองแถมเป็นจอตรงกลางเพิ่มให้นะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำนะคะ สวยสภาพดีรับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 เท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะพี่ๆดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะสำหรับรถปีใหม่นะอยู่ที่ 2.49% เท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ใครสนใจติดต่อหาตักได้ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ มีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่บ้านเช่นเดียวกัน หากไม่สะดวกมารับรถที่กรุงเทพที่ร้านนะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยสำหรับสาวก Civic ของเราเนี่ยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ตักขออนุญาตพาพี่ๆลากันไปที่กองทัพซีวิคตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ